กับเรื่อง Eternal นะครับ กำกับโดย Chloe Zhao นำแสดงโดย Angelina Jolie Richard Madden Kit Harington Gemma Chan Salma Hayek Don Lee สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนเนี่ยยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ Subscribe และก็ดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร การรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ และถ้าดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปครับ กับเรื่องนี้นะครับ Eternal ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง Marvel ที่เข้ามาสู่เฟสที่ สี่ แล้วนะฮะ ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ Avenger Endgame จบไปเนี่ย เราก็จะได้เห็นหนังอย่าง Spider-Man ภาค สอง นะ ที่จะเป็นการเกริ่นนำแล้วก็ขยายอาณาจักรจักรวาล Multiverse เพิ่มมากยิ่งขึ้น คือฮีโร่ Marvel ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่แค่เฉพาะในโลกแล้วนะครับ จะไปในระดับจักรวาลระดับกาแล็กซี่เลยก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องราวของ Eternal เนี่ยก็เป็นชนเผ่าอีกหนึ่งเผ่านะฮะที่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับคำสั่งได้รับปฏิบัติภารกิจให้ลงมาที่โลกนี้เพื่ออะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งตรงนี้ผมไม่สามารถบอกได้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าสปอยนะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่า บรรดา Eternal เนี่ยลงมาต่อสู้กับอะไรนะครับ เพื่ออะไรบ้าง ซึ่งในที่นี้ในความรู้สึกของผมนะครับที่ดูเรื่องนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่า นี่เป็นอีกกลิ่นหนึ่งของหนังซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง Marvel นะที่เราก็จะไม่ค่อยได้เห็น แต่เอาจริงๆแล้วเส้นเรื่องที่ผมรู้สึกนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมันมีเส้นประมาณไหนเอาแบบใน way ของซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันเนี่ยคือหนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบ หนังเรื่อง Jupiter Legacy อ่าที่เป็นซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ทางฝั่ง Netflix เนี่ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่นะหรือว่า The Umbrella Academy ก็เป็นครอบครัวซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งอ่า Netflix เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างเช่น X-Men คือใน Eternal เนี่ยจะเป็นเรื่องราวแบบครอบครัวหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มเดียวกันนะครับที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับเวลาอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยคืออย่างที่เรารู้นะครับว่า Eternal เนี่ยลงมาบนโลกเนี่ยก่อนคริสตกาลนะครับตั้งหลายพันปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเอี่ยวแล้วก็มีส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ในการพัฒนาโลกใบนี้แล้วก็พัฒนามนุษย์ แล้วก็ประวัติศาสตร์สำคัญต่างๆ ตรงเนี้ยที่ผมเห็นว่าโอ้โหทำให้เราดูแล้วเรารู้สึกว่าใครที่ศึกษาประวัติศาสตร์หรือว่าชอบอะไรอย่างนี้นะครับก็น่าจะถูกอกถูกใจกับเรื่องแบบนี้ ซึ่งก็จะละม้ายคล้ายกับ The Umbrella Academy เหมือนกันที่จะมีประวัติศาสตร์มาเกี่ยวข้อง แต่ว่าเส้นเรื่องต่างๆนะครับก็จะเรียกได้ว่าจักรวาลมากระดับจักรวาล อย่าง Umbrella Academy ก็ยังในระดับโลกอยู่ Jupiter Legacy ก็ยังเป็นครอบครัวเป็นระดับเมืองอยู่นะครับ ยังไม่ได้แบบออกไปไกลขนาดนั้น ฉะนั้นเนี่ย detail ของกลุ่ม Eternal เนี่ยโอ้โหมันมัน worldwide มาก มันกว้างใหญ่มากนะครับ จากคนที่ได้รับบัญชามาด้วยเหตุผลอะไรยังไง และเหตุการณ์ที่เป็น conflict จุดคิดต่างทำให้เกิดเหตุการณ์ใน Eternal หนังเรื่องนี้ขึ้นเนี่ย โอ้ผมเรียกได้ว่า ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความตั้งใจในการดูพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหนังทั้งเรื่องเนี่ยสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะครับ เราต้องทำความรู้จักกับตัวละคร ที่ค่อนข้างจะเยอะนะ เอาแค่ตัวละครที่เป็นกลุ่ม Eternal เนี่ยก็เรียกได้ว่าเยอะแล้วนะครับ ประวัติศาสตร์ที่สอดแทรกเข้ามา เหตุผลตรรกะต่างๆที่คิดเห็นต่างแตกแยกกันภายในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งโอ้โห detail เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะทำการบ้านก่อนเข้าไปดูก่อนนิดนึงนะ อย่างเช่น ศึกษาตัวละครอลองดูสกู๊ปผมคิดว่าช่องอื่นเนี่ยเขาก็คงทำมานะฮะ ลองดูสกู๊ปดูว่า ตัวละครตัวไหนชื่ออะไรมีพลังวิเศษอะไร จะได้ไม่เข้าไปงงในหนังนะครับ เพราะว่าในหนังเนี่ย detail มันเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าทำความเข้าใจรู้จักตัวละครในระดับหนึ่งเนี่ย เราก็จะดูแล้วรู้สึกว่า get ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องคิดซ้ำคิดซ้อนนะครับ คืออย่าง Avenger หรือว่า Marvel ใน phase ก่อนๆเนี่ย เราทำความรู้จักกับซูเปอร์ฮีโร่กว่าจะมารวมเป็น Avenger ได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าซี้ปึกสนิทเลยนะฮะ รู้ detail ทุกตัวละครลึกซึ้ง แต่กับ Eternal เนี่ยผมคิดว่าแฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยที่ไม่ได้เป็นแบบติ่งซูเปอร์ฮีโร่ Marvel จ๋าเนี่ย บางทีจะไม่รู้จักเลยอ่ะอย่างเช่นผมเนี่ยไม่รู้จักเลยใครเป็นใครบ้างนะครับ ก็เลยเข้าไปดูแล้วก็ยังจะแบบโอ้โหต้องจำชื่อว่าตัวนู้นตัวนี้เป็นอะไรยังไง แต่โดยรวมในความรู้สึกของผมนะครับ หนังเรื่องนี้เล่าเรื่องแตกต่างกับ Marvel เรื่องอื่นที่ผ่านมา ก็ค่อนข้างที่จะ คล้ายๆกับหนังที่ผมเกริ่นมาสามเรื่องอย่างเช่น X-Men นะฮะ หรือว่า The Umbrella Academy แล้วก็ Jupiter Legacy จะเป็นประมาณ way แบบนั้นแต่จักรวาลมากกว่านะครับอ่ะก่อนนี่คือความรู้สึกของผมนะครับที่ดูหนังเรื่องนี้โดยรวมอ่ะแต่ก่อนที่จะมาเจาะกันทีละด้านเนี่ยนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ สายขุดเงินคริปโตเคอเรนซีหน่อยละกันกับแอปพลิเคชันนี้นะครับ มีชื่อว่า Pi Network สำหรับ Pi Network นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทดลองการ เค วาย ซี แล้วนะครับ สุ่มประเทศละ หนึ่งร้อย คน แล้วก็กำลังจะเริ่มให้ เค วาย ซี จริงๆแล้ว ซึ่งผมอยากจะบอกกับสมาชิกทุกท่านที่ โหลดแอปนี้มาขุดเงินนะครับ แนะนำนะครับว่ากดขุดทุกวันครับ วันละหนึ่งครั้งแต่อย่า sign out นะ ซึ่งแอปพลิเคชัน Pi Network เนี่ยนะครับ กดขุดในโทรศัพท์นะครับ กดเพียงแค่ หนึ่งครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็สามารถปิดแอปไปได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการขุดแล้วก็เพื่อนๆสามารถเพิ่มกำลังขุดได้โดยการให้รหัสคำเชิญของตัวเองเนี่ยนะครับไปชวนคนอื่นนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มกำลังขุดก็คล้ายๆกับ บี ที ซี หรือว่า Ethereum นั่นแหละครับแต่ว่าใน Pi Network เนี่ยเปลี่ยนระบบการขุดมาเป็นในโทรศัพท์ ซึ่งประหยัดพลังงานนะครับและเรียกได้ว่าเป็นเหรียญคริปโตในอนาคตรุ่นใหม่เหรียญหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกัน ซึ่งความพิเศษของ Pi Network เนี่ยเขาสร้างระบบนิเวศของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ซื้อขายของ Marketplace แล้วก็ที่สำคัญคือกำลังจะเข้าตลาดการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีในเดือนธันวาคมนี้แล้วด้วยนะครับ ก็นับว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจมาก โดยเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็มาร่วมทีมเดียวกันนะครับ โดยเข้าไปตามลิงก์ข้างล่างที่ผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือว่าเข้าไป Google Play หรือ Play Store แล้ว search คำว่า Pi Network แล้วก็โหลดมาสมัครใช้งานนะครับ อย่าลืมใส่รหัสด้วยนะครับ Rm หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง มาร่วมเป็นทีมเดียวกันนะครับ เพราะว่าไม่แน่เหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญที่มีมูลค่ามากกว่าที่คิดในอนาคตก็เป็นได้ คือสงสัยสอบถามข้อมูลอะไรก็โหลดแอปนี้เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ทักมาที่แชทภายในแอปได้เลย หรือว่าเช็คข้อมูลตาม Facebook ลอง search Pi Network ครับ มีขึ้นมาตอนนี้มีทั่วทั้งโลกแล้ว เพราะว่ากระแสของเหรียญนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับ โอเคครับ มาทีละจุดเลยแล้วกันในด้านแรกเลยเรื่องของบทภาพยนตร์อย่างที่ผมเกริ่นนำตั้งแต่ตอนต้นนะ หนังเรื่องนี้ detail โคตรเยอะ โคตรเยอะจริงๆนะครับ เรื่องต่างๆ หรือว่ากาแล็กซี่การอธิบายต่างๆ ในหนังเรื่องนี้ มันก็จะมีคำศัพท์เฉพาะของมันอ่าประการที่หนึ่งนะ ประการที่สอง ตัวละครที่เยอะนะพอสมควรนะ ผมคิดว่าตัวเด่นๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในความจำชื่อนิดนึง คือบางทีถ้าเกิดเราไม่โฟกัสตั้งแต่ต้นว่าใครชื่ออะไรความสามารถอะไรเนี่ย เราอาจจะไปงงๆเบลอๆเวลาที่ไปถึง องค์ที่สามหรือ part สามเนี่ยคิดไม่ทันตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความซับซ้อนและรายละเอียดของหนัง detail เนี่ยเยอะพอสมควรในด้านนี้นะครับ เรื่องของบทเนี่ยเขาปูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักการคิดการเมืองการปกครอง การแทรกแซงองค์กร หรือว่ามนุษยชาติต่างๆ การเห็นต่างนะครับโอ้ผมคิดว่าเขาสอดแทรก หลักการปกครองหรือว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยเอาไว้เยอะพอสมควร ไปจนถึงความคิดที่ต้องเคารพซึ่งกันและกันภายในกลุ่มของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็น detail ที่ผมคิดว่าเขาใส่เรื่องราวของมนุษยชาติไว้เยอะมากนะครับ ใครที่ศึกษาประวัติศาสตร์ ใครที่พอจะรู้ว่าบาบิโลนคืออะไร จุดเริ่มต้นกำเนิดโลก เมโสโปเตเมียแม่น้ำสองสายคืออะไร ถ้าเข้าใจตรงนี้มาก่อนเนี่ยจะดูแล้วสนุกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ เม็กซิโกเป็นยังไง อารยชน อารยธรรม แต่ละภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น detail นะครับ ผมดู part แรกเนี่ยผมตื่นเต้นนะ ผมพูดตรงๆ ชอบครับ ผมชอบองค์พวกนี้ในการปูมานะครับ คือใครดูดูมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสนุกเนี่ย ผมคิดว่าดูเรื่องนี้แล้วน่าจะถูกใจนะ เพราะว่าการเดินเรื่อง detail มันเป็นเหมือนปฐมบทเองกับหนังเรื่อง Eternals เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ เราดู Avenger มากี่ภาคอะว่าจะมาบทสรุป แต่ว่า เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการปูเรื่องของกลุ่ม Eternal ใน part แรกเท่านั้นเองนะ ในมุมมองของผม เพราะก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของบทภาพยนตร์ผมคิดว่าเขามีนัยยะแฝงอยู่เยอะทุกวลีทุกประโยคทุกคำพูด มีการสะท้อน หลายๆอย่างให้เราได้คิดในโลกแห่งความจริงพอสมควรเหมือนกัน หรือว่าเรื่องของข้อความ message ต่างๆที่ซ่อนเอาไว้ในหนัง Easter egg ต่างๆที่มีแฝงอยู่เอาไว้พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลิงก์กับ Avenger การลิงก์กับ Iron Man Thanos หรือว่าอะไรใดๆก็ตาม มีอยู่ในหนังแทบจะ ทุก part ทุก part ของหนังเลยทั้งสามองค์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในด้านบทภาพยนตร์เนี่ยผมคิดว่าทำออกมาได้ดีฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ดูรอบสองเนี่ยน่าจะได้ detail อะไรเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผมก็คิดอยู่นะครับว่าอาจจะไปดูอีกรอบหนึ่งเพราะรู้สึกว่า ถ้าดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะดูเรื่องนี้ได้สนุกมากขึ้นกว่ารอบแรกแน่ๆนะ อันนี้ในความรู้สึกของผมนะครับ ฉะนั้นนะครับบททำออกมาละเอียดมาก detail เยอะมีมาตรฐานครับทำออกมาได้ดี ด้านที่สองดารานักแสดง โอ้โหเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมนุษย์ทุกอารยะเจ็ดทวีปเลยก็ว่าได้ ก็โดยเฉพาะผู้กำกับเนี่ยโคอี้เจ้าเนี่ยก็เป็นสาวเอเชียอยู่แล้ว มีทั้งดาราอินเดีย ดารายุโรป ดารา Chinese ดาราแบบเกาหลี ดาราตะวันตกตะวันออกมีหมดครับมาครบมาเต็มเลยได้ว่าเหมือนจะมาเป็นตัวแทนชนเผ่าแต่ละชนเผ่าของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ ก็เป็นอีกข้อความเป็นนัยยะหนึ่ง ซึ่งนักแสดงทุกคนทำได้ดีฮะ แต่ผมชอบนักแสดง ไม่ว่าจะเป็นพี่ใน Train to Busan นะก็โอ้โหเท่นะโผล่มาในเรื่องนี้มี character จี๊ดมาก แล้วก็พี่ที่เป็นคนอินเดียอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นตัวโจ๊กที่สามารถสร้างจังหวะออกมาได้ดีมากจริงๆนะฮะ แล้วก็ character จัดมาก หรือว่าตัวละครทุกตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยที่ผมขึ้นรูปมาเนี่ย เออ มันดูมี character ของเขาหมดเลย แล้วก็แบบมันเท่สุดๆในแต่ละ องค์ของเขาเลยนะครับ แต่ก็จะมีอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นสายแบบสะกดจิตอ่ะ คือเราจะเห็นในตัวอย่างเราจะแบบมองออกเลยว่ามันโกงแน่ๆ อ่า มันน่าจะเป็นตัวร้าย แต่ต้องไปลองดูครับ ทุกอย่างมีเหตุผลของตัวเองหมด ผมคิดว่าเขาทำมา support แล้วแสดงได้ดีนะ มีนัยยะของตัวเองในแววตาตลอดเวลา แต่ที่ผมชอบที่สุดนะ อันนี้ชอบจริงๆก็คือ อ่า แม่โจลี่ของเรานะฮะ เป็น เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบโอ้โหโคตรเท่เลยนะฮะ คือจริงๆโจลี่เรื่องนี้พูดไม่เยอะเลย คือเรียกได้ว่าพูดน้อยเลยก็ว่าได้ แต่ทุกซีนที่โจลี่ปรากฏเนี่ยเขาดึงสายตาผมให้ไปอยู่ที่เขาได้หมดเลย คือขโมยซีน มีแสงในตัวเองเจิดจรัส คือยืนนิ่งๆก็ขโมยซีนทุกคนได้แล้วอ่ะ แล้วทุกครั้งที่โจลี่ต่อสู้เนี่ย โอ้โห ท่าต่อสู้มันแบบสวยงามพริ้วมากเลยนะฮะ คืออย่างที่เห็นว่า อ่ะ เอาฮีโร่ฝั่งหญิงอย่างเช่น ฝั่ง ดี ซี ก็ Wonder Woman ท่าสวยไหม เออ กาลกาดอตออกแบบ create ท่ามาได้สวยมาก แต่ผมคิดว่าโจลี่เนี่ยในมาดในบทนี้เนี่ยทุกท่าทุกท่วงท่าลีลาการต่อสู้ เท่มากสวยมากแบบดูแบบแม่มาเองอ่ะคือมงต้องลงแล้วแหละคือผมรู้สึกว่าผมชอบตัวละครตัวนี้ใน character ที่โจลี่สร้างขึ้นมาจริงๆนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าดารานักแสดงทุกคนทำออกมาได้ดีมากหมดเลยนะครับด้านต่อไปคือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียง ในด้านนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเพราะว่าหลายๆอย่างที่เขาเปิดออกมาไม่ว่าจะเป็นมิติต่างๆนะครับผู้บัญชาการมายังโลกหรือว่าอะไรอย่างนี้พอมันเป็นซีนที่เปิดปุ๊บผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น ซี จี หรือว่าการ create ภาพใหม่ๆให้เราได้เห็นคือปกติเราดูหนังแบบ อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่า ซี จี อลังการงานสร้างคือมันชินตาจนไม่ตื่นเต้นนะฮะแต่กับ Eternal ไม่ว่าจะเป็น จิตรกรรมการดีไซน์การออกแบบฉาก หรือว่าแต่ละซีนที่เป็น Visual Effect Special Effect ซี จี เนี่ยโอ้โหมันวิจิตรตระการตาแล้วก็ยิ่งใหญ่ฮะแล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าภาคสองมาเนี่ยน่าจะเวอร์วังกว่านี้อีกเยอะนะครับน่าจะแบบวิจิตรบรรจงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยงานไม่ว่าจะพ็อปฉากแสงสีสวยงาม ซี จี เนียนมากนะเนียนมากเลย แต่ว่าจังหวะการตัดต่อหนังเรื่องนี้เนี่ยด้วยความที่ detail มันเยอะจัดนะฮะหนังสองชั่วโมงกว่าๆ ผมคิดว่าเขาใส่มาเต็มมากนะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาต้องพยายาม เล่าหนังรายละเอียดทั้งหมดน่ะภายในเวลาที่จำกัดก็ยังจึงรู้สึกว่า มันมีขาดขาดเกินเกินในบางช่วงบางทีก็รู้สึกอืดไปบางทีก็รู้สึกว่า เร็วเกินอะไรเงี้ยคือเนื้อเรื่องแน่นแต่รู้สึกว่าบทอืดอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้างสลับสับหว่างกันไปนะฮะด้านเพลงเสียงประกอบการ mix ในโรงทำออกมาได้ดีฮะช่วย support เสริมหนังออกมาได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกับเรื่องนี้นะครับ Eternal เนี่ย เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผม เห็นตัวอย่างผ่านๆแค่หนึ่งครั้งแล้วก็ ไม่ได้ดูตัวอย่างนะคือช่วงหลังๆตั้งแต่ผมทำช่องรีวิวหนังมาผมไม่ค่อยชอบดูตัวอย่างหนังละให้เรารู้สึก fresh ในการดูให้รู้สึกว่ามัน first impression ในการดูหนังครั้งแรกไปเลยก็เลยหลังๆเนี่ยผมเลย ไม่ดูตัวอย่างหนังและไม่ไม่ค่อยชอบคืออยากจะไปเสพแบบตรงๆเลยไปรู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ค่อยมาอ่านว่าผู้กำกับเขาอยากจะสื่ออะไรเขาอยากจะตีความอะไรแล้วก็ค่อยมาตีโจทย์ว่าเขาทำได้อย่างที่เขาต้องการไหมแบบนั้นมากกว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมบ้าดูตัวอย่างหนังมากเลยนะฮะคือเข้าโรงเนี่ยเพื่อดูตัวอย่างหนังดูแล้วดูอีกคือชื่นชอบมากแต่หลังๆไม่ดูแล้วมา first impression amazing ในโรงหนังระหว่างจอกับเราเลยดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันตอบโจทย์ได้ดีจริงๆอ่ะกลับเข้าเรื่องครับกับ Eternal เรื่องนี้เนี่ย คะแนนเต็มสิบเนี่ยผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป แปด เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับ Eternal เต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป แปด เต็มสิบ ทีแรกก็คิดว่าจะให้ เจ็ดจุดห้า นะครับ เพราะด้วย detail ของหนังที่มันเยอะนะครับ ที่แบบโหข้อมูลแม่งแบบเต็มหัวที่ในในขณะที่ดูตลอดนะ บางทีก็ต้องนึกย้อนตรงนั้นตรงนี้ไป ก็อย่างที่ผมบอกว่าอาจจะต้องไปเก็บรายละเอียด detail อีกสักรอบนึงนะครับ คือตัวหนังเรื่องนี้ รายละเอียดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดจะดูเรื่องนี้เนี่ยทำการบ้านไปก่อนนะ ทำการบ้านไปนิดนึงอะอย่างน้อยจำชื่อตัวละครเนี่ยโอ้โหเป็นสิบตัวนะ ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าจำได้จะดูหนังเรื่องนี้เรา get เวลาไอ้ตัวละครมันพูดถึงชื่อนี้ชื่อนั้น จะได้ต้องไม่ต้องไปแบบนึกเอ้ยมันตัวไหนยังไงว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้นละกัน คือผมดูตอนแรกจะให้ เจ็ดจุดห้า นะ เพราะรู้สึกว่าแหมหลายๆอย่างมันไม่แบบ ซีนแอคชั่นก็เออมันก็พอได้จังหวะก็พอดี แต่พอมานั่งทบทวนดูครับ ด้วย message ที่หนังเขาสื่อสาร บทพูดที่เขาพยายามจะแทรกข้อความต่างๆ ที่จะสื่อถึงความเป็นอารยชนของมนุษย์ปุถุชนบนโลกของเราเนี่ย มีให้เราคิดเยอะมาก แล้วจังหวะการสอดแทรกของบทละครนะฮะ ในจังหวะที่เครียดมีมุกตลกสอดแทรกเข้ามาโอ้โหจังหวะมุกฮาเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากนะ คือในหนังเนี่ยถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีมุกที่ทำให้คนในโรงฮาเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มุกแบบชิลๆมาเลยแล้วผมรู้สึกว่าเออมันก็ตอบโจทย์ดีเหมือนกัน การกัดจิกนั่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยเออมันก็ใช้ได้นะครับ part หนึ่ง part สอง part สาม ผมก็คิดว่าเขาก็ weight ออกมากำลังดีนะ คือมันเป็นการเดินไปค้นหาด้วยกันสืบไปว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงตรงนี้ผูกกับตรงนี้ตรงนั้น คือมันจะเป็นแบบจุดเชื่อมโยง จุดเชื่อมโยง จุดเชื่อมโยง จุดตรงนี้ แล้วตอนหลังเนี่ยพอมาเฉลยปุ๊บอ้าว เหมือนเราเนี่ยก็ไล่ตามไม่ทันเหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แต่พอมาเฉลยปุ๊บโอ้โหก็เรียกได้ว่ามีเจ็บปวดพอสมควรเหมือนกันครับ แล้วไอ้สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบเราดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหแม่งไอดอลมากๆเลย แต่พอตอนหลังเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหหนังเขามี point ที่หัก ความรู้สึกคนดูเหมือนกันนะ แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักตัวละครมามากนักเหมือนฝั่งแบบมาเวลอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะทำให้เราไม่ได้แบบรู้สึก sensitive หรือว่าอินกับตัวละครที่เราเห็นทั้งหมดในเรื่องนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วก็ดูแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นการเปิดปฐมบทเฟสสี่ที่น่าจะ สนุกแล้วก็น่าติดตามอีกเรื่องนึงนะ แล้วผมก็คิดว่าโคลอีเจ้าทำเรื่องนี้ออกมาได้แบบ เรียกได้ว่าใครดูหนังโคลอีเจ้ามาจะรู้ว่าเธอเป็นสไตล์ยังไงก็เนี่ยแหละครับ หนังซูเปอร์ฮีโร่สไตล์ของโคลอีเจ้าก็ยังมีกลิ่นแล้วก็ ลายมือรสมือของเขาอยู่พอสมควรเหมือนกัน โอเคนะครับ สิ่งที่ผมพูดมาก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะ เพื่อนๆไปดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงกันบ้าง ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย คือเรื่องนี้อาจจะรู้สึกว่าจังหวะของหนังมันจะเนิบๆนะฮะ แต่ด้วยความเนิบๆของมันเนี่ยแหละ มันก็คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าจักรวาลนี้กว้างใหญ่ไพศาลและน่าติดตามขนาดไหน อ่ะ เรื่องนี้นะครับ มี สอง End Credit นะ อย่าเพิ่งจบ End Credit แรกแล้วมันจะขึ้น music ยาวๆ จอดำเลยนะฮะ รอดูอีก End Credit หนึ่งเพราะว่าเป็น End Credit ที่สองเนี่ยสำคัญมาก เป็นจุดเชื่อมโยงที่เรียกได้ว่ากรี๊ดได้เลยนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าใครดูมาแล้วรู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบตรงไหนให้คะแนนเท่าไหร่ มาพูดคุยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ สิ่งที่ผมพูดเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะ อย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไร นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวที่เอามาแชร์ พูดคุยกันเฉยๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ฟังคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไป อย่างที่ผมบอกนะครับ ใครยังไม่ได้ดูทำการบ้านศึกษาชื่อตัวละครอย่างน้อยเอาไว้ก่อนเลยก็ดี แล้วไป enjoy สนุกกับ Eternal Marvel Phase สี่กัน ขอให้มีความสุขกับการดูหนังครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ